สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแอนอีกครั้งนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเด็กๆคิดว่าน้ำฝนมีประโยชน์ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ น้ำฝนมีประโยชน์และมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ไปดูกันค่ะ น้ำฝนทำให้เกิดแหล่งน้ำ คนและสัตว์มีน้ำกินน้ำใช้ พืชผลทางการเกษตรก็เจริญงอกงาม แต่ฝนก็มีโทษเหมือนกันนะคะ ไปดูภาพนี้กันค่ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นภาพเหตุการณ์น้ำท่วม เนื่องจากฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ น้ำท่วมเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า เวลาที่มีฝนตกหนัก ไม่มีต้นไม้รออุ้มน้ำ ทำให้น้ำไหลเข้าสู่ในเมือง และทำให้เกิดน้ำท่วมค่ะ และด้วยปัญหาที่พบนี้ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราก็ทรงเห็นปัญหาและคิดหาแนวทางแก้ไข จนได้เกิดโครงการในพระราชดำริ ชื่อโครงการแก้มลิงค่ะ เป็นทฤษฎีที่เกิดขึ้นตามแนวความคิดของพระองค์ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วม และสามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้เมื่อต้องการด้วยค่ะ คุณครูขอปิดท้ายด้วยการ์ตูนโครงการในพระราชดำริ โครงการแก้มลิงนะคะสำหรับวันนี้พบกันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
จากพฤติกรรมเก็บอาหารไว้ที่แก้มของลิง สู่โครงการในพระราชดำริแก้มลิง เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับคนกรุงเทพ ย้อนไปเมื่อปี 2538 เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ส่งผลให้น้ำท่วมหนักในเขตกรุงเทพและปริมณฑล สาเหตุเพราะว่าพื้นที่ป่าลดลง ไม่มีพื้นที่ดูดซับน้ำจากภูเขา เมื่อน้ำมาถึงชุมชนเร็ว แต่กลับมีสิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำในเขตเมืองทำให้น้ำระบายสู่ทะเลช้าลง แล้วก็มาเอ่อท่วมหนักสร้างความลำบากให้กับประชาชน และทำลายเศรษฐกิจของประเทศ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงตระหนักถึงความเดือดร้อน จึงมีพระราชดำริสร้างโครงการแก้มลิงในปี 2538 ครั้งนั้นทรงมีกระแสพระราชดำรัสว่า ลิงโดยทั่วไป ถ้าเราส่งกล้วยให้กิน ลิงก็จะรีบปอกเปลือก เอาเข้าปากเคี้ยวๆ แล้วเอาไปเก็บไว้ที่แก้ม จะกินกล้วยเข้าไปไว้ที่กระพุ้งแก้มได้เกือบทั้งหวี แล้วนำออกมาเคี้ยว และกลืนกินเข้าไปภายหลัง ทรงเปรียบให้เห็นภาพที่ชัดเจน เข้าใจง่าย พระองค์เปรียบให้กล้วยก็คือปริมาณน้ำ ส่วนแก้มลิงคือสถานที่เก็บกักน้ำในช่วงฝนตก หลักการอันพระปรีชาของพระองค์คือสร้างคลองพักน้ำไว้รองรับน้ำในเวลาฝนตก เมื่อน้ำทะเลลดต่ำลง จึงค่อยๆ ปล่อยน้ำให้ระบายลงสู่ทะเล นั่นคือน้ำก็จะไม่ไปท่วมบ้านเรือนและแหล่งชุมชน รวมถึงเขตเศรษฐกิจ และหากน้ำทะเลหนุนสูงกว่าพื้นที่ในแก้มลิง ก็จะปิดประตูระบายน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับมาสร้างปัญหาได้ ปัจจุบันโครงการในพระราชดำริแก้มลิงมี 3 ขนาด ทั้งโครงการแก้มลิงที่กระจายรอบกรุงเทพ ทั้งทางทิศตะวันออก และทิศตะวันตกของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นอกจากป้องกันน้ำท่วมได้แล้ว โครงการแก้มลิงยังช่วยแก้ปัญหาภัยแล้ง แล้วก็ช่วยบำบัดน้ำเสียอีกทางหนึ่งด้วย ความทุกข์ของปวงชนชาวไทยจากภัยน้ำท่วม ภัยแล้ง น้ำทะเลหนุนถูกปัดเป่าไปด้วยพระเมตตา และพระปรีชาของพระองค์ท่าน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่จะส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์